กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง van play พี่น้องมื้อนี้ออกมาหน้ามายิงข้าวซอยอีแม่ก็เลยซื้อขนมกับนมมาให้หลานบ่ได้ออกมาหน้าดนดนหน้าทุ่งนี้ด้นจะได้ออกมาเทื่อหนึ่งนะถ้ามื้อใดพักก็จึงได้ออกมามื้อเทื่อมื้อพักก็วนนำหน้าโตบ้านหน้าตีนบ้านก็บ่ได้ออกมาเพิ่นเขาทอกบ่เลยพี่น้องไปตัดภาพไปตอนอยู่เที่ยงเลยมีเฮ็ดหยังฮะสิแกงหน่อไม้บ่นี่
มาน้ามึงไงบ่บ้านจะได้ขนมท้องยาวอืมท้องมึงไงมา
นี่พี่น้อง ขั้นตอน นี่เขา
เมื่อกี้นอนบ่เจ้ามึงอยู่เหือนบ่
เบิดเขากินเลยมีเอาบ่นี่ฮะเอาเอาไหมล่ะ
มีดีละอายอยู่แม่ค่ะ
เอานี่ไปให้น้องน้องก็นอนอีแม่ไปเสือ
อยู่ห้วย
ฟาดมาอันนี่มาฮะขี้นกมะละเคยมะละอ้อมดิฮะจะเก็บบ่เออตำบักหุ่งดิเอ้ยใส่ตัวไหนจะเก็บอืมจะคือบ่ยีเขาซะฮะอ้าว
นั่นเองเครื่องหนึ่งอยู่ในถุงอ่ะ
ยังมาเสือตัวนี้ก็ไอ ไอโฟนตัวนี้ก็ดิ
บ่นะโทรศัพท์ตัวของกูเออตัวของเจ้านะกู
ตัวนั้นมันก็น้อยกว่านี้เว้า
เออว่าอยู่ว่ากูเห็นโทรศัพท์
ตัวนั้นน่าจะแตกเปลี่ยนแล้วจึงสิให้อีพ่อ
ตัวไหนตัวในถุงสินี่
โอ้ยโทรศัพท์ตัวนี้มันจะสามล้านไปเอามานั่งเบิ่งซื่อๆเด้อโอ้บ่มีหาแนวตั้งกล้องมีมีหาแนวมาเฮ็ดแนวตั้งกล้องนะมี
ให้อายค่าของด้วยค่ะตัวดำๆ
บ่ฮู้ให้ขึ้นต่อมา
อ้าว
เออไปเอาอันนั้นแม่ป้าจะขึ้นไปขายไว้
บ่ได้ลักไม่นั่งว่ะ
มาตั้งกล้องไว้ค่อยสิไปนี่เขาซอยมีแพ็คเดียวแพ็คหนึ่งบักแพงมันห้าสิบปลายผมไปจัก
ห้าสิบ
ลืมเบิ่งว่าเท่าใดทงสาว
จะมาพ่อออกป่ะ
ลงมาลงมา
มีอีกน้ำมันเบิดอะไร
ไว้ แสบลงมา
โอ้จะบอกข่อยหาอยู่แต่พวกนี้เอาออกมาบ่แม่นบ่แม่นตัวมัน
บ้า
ของข่อยตัวนี้แต่ว่าตัวมันหัก
กุ้งกระบอก ศูนย์ยังโหลดศูนย์ครับ
ตัวกุ้งบ่ ตัวลุงกุ้งบ่ ตัวลุงกุ้งมักเล่น น่ะ บ่คือบ่
มาพี่น้องมาดิ เขาก็ถ่ายมาอยู่เบิ่ง ฮะ อันไหนที่เอา
แล้วก็ตีเอา ตีก็ได้ตีก็ได้
นี่เอากันเลย
ตามใจมา มาตีตัวนี้มาตีก็ตี อีพอตีขี้หัน
แบบดั้งเดิมพี่น้อง
ออกออกไว้อีกออกตีขี้
ที่แน่
เอาแล้วผักรถแห่ก็ออกไป
หาข้างบนเห็ดเนาะเห็ดบ่เป็น จะเห็ดอะไร
รถคนเขามันเขาบ่ทันหอดเลย
เอาเอาเสือผูกบ่ ผูกให้ที่กันแล้วเอาเขาใส่ ตีหาโคตรเนาะได้พอตี
อืม
โคตรเนาะก็ได้
เอาเรื่องให้สุดปลาเงินทงใช่ไหม ถ้าเกี่ยวแล้วก็เป็นคนงาน มันมีทางเขาเขาไม่มีเครื่องหากระสอบ
ไอ้ท่าว่า
คนออกมาพี่
ไอ้ท่าว่าหอดทางแล้วคือ
โอ้โห
หน้าเป็นแท้ออกมาตีเลย ไอ้ท่า ไอ้ท่า
อืมคือเขาข้าว นัก เหมือนเลยที่หลายเรื่อง
เขามันแหง มันบอกบ่ดีปานใด
มันมี
เขานี่มันยากตัวนี้
เขาไม่ยาเนี่ยเขาลูกดอง
เขาลงกันนะ
เฮงขยา
เขา เขาแดงมันง่าย
เจ้าของได้
มีใครเคยว่าแบบนี้เนาะ
กินที่ไปต้องบอกเลย นี่ นี่มันมีเหี่ยวพวกกิน เขาก็มีน้ำมู
มานะ
บ่มี
แล้วไปหาปลากินได้ไหม
ทำไมมันยากมากเด็กๆแม่แม่ไม่อยากอยากหยังเก่า
ยางไหมจะลั่นมาบอกเลย
หยัง คือเขามาเรื่องง่าย
จะออกมากับหมอนี่เลยนะคุณเขาไล่
อยากกินเลิก ไม่อยาก
โอ้ ผมอยู่อยู่มวนเด้เนาะ
ได้เบิด
ได้มันขนาดเบิด
มา
มันมันเกี่ยวบ่ได้
ช่วย
แล้วก็มัดไม่
มัด
หยุดมาเลย
ไม่สองมา
หยุดมา
เอา
พุ่มเขา
เอาแก้มเลย
มาเลย
ไปสวนกิน
ไหวความนะ
แก้มกินข้าวได้ไม่เบี้ย
บ่ เอานะโทรศัพท์ดูปลาเนี่ย
เฮ็ดกินเลยเทชวนใช้สูงยา
บ่เฮ็ดไปสวนก็ซื้อแต่ฮอทดอกมาลวกแล้วก็ซื้อแก้วปิ้งกินมัน มาใส่
นี่เอาปิ้ง
ปีนไปถอดแล้วนะปีนเอาเสียบเขาได้
มาถอดปิ้งเอาปิ้งของปิ้งไก่เนี่ย
เอานะหรือเอามันดอกก็มันติดเลย
เอาแต่ฮอทดอกกับลูกชิ้น
เค็มเออเอง
ซื้อเห็ดเข็มแล้วก็ ผักกาดขาว
เดี๋ยวเข้ามาปีนเอานะเขาเอือบปีนะนะอยากกินคนนั้นเราจะมาปีนเนี่ย
อีนางก็ระเบิดออกน้ำออกคือ
แล้วว่าเขาปีนว่าเขาจะปีแบบปีกันนะ ซอสเกาหลีมันมีอีกบ่ว่าอยู่ในห้างซั่นน่ะ
นี่อยู่ซีพีไปเลาะเบิ่ง
เออหันแหละอยากกินน้ำแจ่วมันน่ะ
เต้าหู้ฮะลูกอยากได้ต้นแสบหันอยู่สิพี่
เออคือแซ่ บ มันนุ่อ่ะ
นะฮะ
แซ่บอยู่แจ่วมันหันว่าเว้าถึง
เอาตอน เอามาปีเอามาปี
ซอสอันนั้นมันหาอยากกินก็ต้องโบยกระตาไก่ตาไก่เออ เฮ็ดนั่นแหละเอ้ยออกทางหู
แต่ก่อนใส่คีบเนาะ แต่ก่อนใส่คีบมันพี่น้อง มันมีไม้สองอันแบบนี้แล้ววะแต่กันนะ
ไม่แก่ดีงาน
บ่นะ
เอาไม้สองอันแบบนี้แล้วก็เอาเสือกมามัดใส่กัน
เออ
เป็นเอาเสือกมามัดใส่กันแบบนี้แล้วก็ ต้องขอจังซี่เนาะ
อืม
แล้วก็ตี แต่เดี๋ยวนี้ บ่ได้เฮ็ดแบบนั้นเป็นจอ
แม่นแล้วก็บ่คิดก็บ่อายแล้ว แต่คนคิดก็อายแล้วจริง บ่คือดอกคันเว้าฮะ
เอาใหม่อ๋อ อ้าวเหยียบเหยียบเหยียบ ไปไปยืนอยู่ไปไป
ไปงี้เข้าไว้
ไปไป
งี้เข้าให้อาจารย์เบิ่ง
มาเอาเอาแนวตั้งกล้องมาขอก่อน ไปไป ขอโทษขออภัยนำเด้อบางคนจะได้สิว่าโอ้ยใส่ตีนเหยียบเขา แต่ละท้องถิ่นเนาะวิธีนี่มันบ่คือกัน โอ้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 
จักมึงเบาอีนึง
ปวดขาพี่น้องนั่งอู้บาด
ไปใส่บาท
ได้เอาสวนมามาสั่นให้หน้าตัวนะ
เป็นหยัง
มันเอาลง
มีน้ำ ฮะ
นั่นก็บ่อยู่ดอกขนาด
โอ้ยสวนที่ดินมันง่ายๆใช่เป็นที่จะไปอยู่
ทางมันมันเที่ยวหามันบ่มีน้ำไหล น้ำไหลลงไป กันน้ำกันน้ำเพิ่น ใช่ มันพออยู่มันบ่อยู่
ไปอยู่นี่เอาขี้ตมมาแล้วของไปป่าน
โอ้ยหาทางเพิ่นโม่ ใช้ส่งมา
คะแนนส่งเลย เจ็ดเวลาแล้วก็ คืนหนึ่งสบาย
มันออกบ่ดีบ่ได้พี่น้องเขามันอยากเหนียวเหนียวเขามันเหนียวน่ะ มัน
แหละ
เป็นน้ำตากบ่แห้งแน่บ่
อืมเอื้อ
นี่แหละวันพัก วันพักที่บ่ได้พัก
มันชัดใช่ไหม
รับจ้างตีเขาเด้อไปลินบุญสุเฮือ
อืม หัวเที่ยงครับ ดำแท้ดำว่า เอาคิดสนิมอีก ก็บอกอันนี้เลย
หัวเฮาใส่เบิด
แม่นมันเปลี่ยน
อยู่ส่วนเบิดบ่
ไม่ใช่ของถือให้
ไม่ได้ไปง่วงกินอ่ะมาซอยพ่อมา
ถ้าของดีหันต่อห้าสิบพันหันแม่หัน
มากดก็เฮ็ดจังได๋มีเบิดเลย
มาบอกจะกัด
มา มายืนอยู่พี่เขากล่องพี่ มายืนอยู่พี่เอาไว้
นำรถวิ่งที่เก่า
มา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 
มันก็ติดที่เก่า
บ่บ่บ่อยู่ไกลบ่ยืนอยู่พี่
บอกเขาก็ไปซื้ออยู่นอก ซื้อเขาก็บ่ปาก เรือนี่ไปใช้น้ำมัน
เจ้าแก่บ่เหยแบบนี้แล้ว
แกะนี่นะ
เอ้าเอิ้นไปแล้วก็ยัดเข้า เครื่องจักรตะวะ
เบิ่งนะ ไปให้งูเอาที่เละ
ยิง
ที่เละเอาที่เละ
เอาแล้วมาซะไป ไป
หัวมันบด
คนเขาไป
อืมเขาบอกให้งูเอางูเอามันมีอย่างกิน
ยิงดูเฮียนะแต่
ตัวนี้มันก็สะอาดก็เอ้า
นี่หรอ
บ่ได้ยี่ดอกว่าสะอาด
ระวังไปกินเฮียนะใจนะยังมา
มันก็ที่เขา
ได้บ่ซ้ำนี่
เออมันเบิดมันยังตัวหนึ่งมันก็
ไปเสื่องมัดจมหักเขาเลย
หันไปตัดหลักนี่
เสียไปยิง
เพื่อสิพอ
หวังไหม
เจ็บอย่างเงี้ยครับ
เฮ็ดผัวนะบ้าน บอกเขามาไก่เลย
อืม
จะได้ถึกใหม่ มันจะซองน้ำกล่องใหม่เคาะหัวนี่
ฮะ หมูหวานนี่เด้อ
เอามาแก้ว คนเขา
หมูหวานนี่เด้ออันนั้น ต้มใส่
อืม อืม เอาพี่น้องคนสุดท้ายบัดนี้นี่ มาสุดท้าย อ้าวกำลังหัว มันมุนกล่องมาทางหน้าเองก็ได้ปะ เบิ่ง
แต่นี่ครับตอนแรกนี่แล้ว
อืม เห็นยัง มามาค่ะ
นี่นะ
โอ้เวลาอีก หันเบิดตัวไหนเบิดหันเลยบ่ เบิดในเทิงฮะ
สองมือนะ หมดตัวนี้แล้วก็ นี่แล้วก็ไปเที่ยวเขา
มัดให้มันแน่นหลังจากนั้นเราจึง
วันนี้บ่ได้มีเขากีฬาไอ้เนี่ยวันนี้มีแต่เขางะเบิดเด้เกี่ยวกัน
อื้อ
วันนี้มีเขาลีอีกเด้ มีเขาตู้เขากีฬา
มา บุกไป
ใบเงินสิไปละ
ฮะ
กินสิได้ใบเงินสิบล้าน
เป็นจะเสร็จได้ไหม
ให้เขา
ให้เขาก็มีส่วนแบ่ง
เกินแบ่ง เกินแบ่งก็อยู่ในบ้านนี่ไงแม่
โอ้
เอาก็ขายแน่จงมากินแน่ไปขาย
คอยได้ดำเด้น้ำคอยได้ดำเบิดทุกคนเดี๋ยวก็แบ่งให้คอยเบิดทุกคน
ดาวบังก็แล้วนะ
แพง
คอยดำบ่แล้วก็คอยก็ได้ดำเนาะ
จ้งจ้งโลด เจ้าจ้งโลดเจ้าแต่ลาย เขาจะขายแปลงรถดับเบิด
เออนะแป้งด้วยก็ได้ขาคายเลย เมื่อยเลยจะได้นะ
ขายได้ก็ ซื้อเครื่องอะไรใส่
ซื้อวัดไปสี่ห้าสิบคุณบ่
รถหันขั้นแปลงเท่าละน้อยละน้อยก็ได้ก็ได้ที่ นี่ฟางเต้ เอาน้ำประทัน
ขาย
โง่
ซื้อไหม
ขายแล้ว เก็บไปคิด
แจ้งเลยเอาไปห้าได้เจ้ยได้โตซื้อพันใหม่
เออ เขามันจะมีอันนั้นก็จิตใจอยากขายอยากขายมันก็ได้หั่นแหละ ขึ้นสองสามล้านก็หาซื้อนั่นมาขายก็ได้ก็ใส่รถจักรไปก่อนนี่แหล้วคนหลายคนก็ส่วนแรกก็ใส่รถจักรก่อน
แน่ก็หัก ตกมันตกหัก
คนสุดท้าย
คือที่ได้แปลง คือซื้อใส่ในหม้อไฟนี่เนี่ย
ได้ซากบ่
รสชาติจะแปลงแล้วว่าจะ แปลงซื้อใหม่มั้งหรือรสชาติ สำรานเออ
ไฟมันบ่อยู่
บอกเบรกบอกมันก็เปลี่ยนรถนะ ถ้ามันไฟมาได้ ก่อนเขาแปลงขึ้นละน้อยมันก็ลดเวลา ที่เขาแปลง
ตีนข้าวเลยได้นี่เนาะคันป้า
เออ ก็ที่มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านที่ที่
แต่ก่อนหันใส่ครีมพี่น้องใส่ครีมตีเอา เขาจะงี้เขามาแบบนี้แหละแล้ว เอาไม้มัดใส่เสื้อนี่สอดเขา แล้วก็ฟาด โอ้เสียดายอีกพอแล้วก็มาเห็นไว้เนาะ
หน่วยเท่านั้นก็เพียงมา น้องเขตเนี่ย
เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆแม่นบ่ แต่แบบนี้ก็ออกดีคือกัน
ไปเห็นเฮาน่ะดิเขาย่ากินแล้วเขาปูรถไทยใช่ไหมเขาทอยไปทอยมาเขาตากมันแห้งก่อน
นี่แหละ
แฮะแล้วไทยเหยียบ เหยียบไปหนาแล้วก็ถอยกำลังลนเบิด เขาตากเขาแห้งค่ะ
เอารถจักรคันนี้เอาอันนั้นเออรถถีบอันนี้
ช่วงนี้ดีนี่
เฮ้ย
บ้านอ่ะ
ปีนรถถีบขึ้นให้ได้เสียหนึงก็หมุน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 คืออยู่ภายแล้วก็เอาก็ใส่
ก็ได้คือกันที่จะทนมุน
ยำไม่เลย จะเต้นแฮน
เที่ยวนะ เดี๋ยวมาอ่าน
ไปเฮียนพอบอกไป
นี่พี่น้อง
ที่ไปเหี้ยนี่เด้อพี่หนาเด้อ จะเว้าอยู่เว้ายาอยู่ ปากซองนี่ลูกไปเนาะแม่พาไปเนาะ
นี่เห็นบ่มันก็ออกเห็นบ่นี่
เนาะ
ที่หน้าบ่
อ่า
ข้อไก่ข้อไข่ได้สิเป็นน้องเขาลูก
เบิ่งนะ
อ่าก็บ้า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 
ตัวนั้นตีนเล็กแล้ว
อ้อมไปเบิ่งเนาะอยู่บ่ ตาคอยออกตาจะเป็นนี่นี่กัน อืม อืม แต่เขาตีน้องเพิ่นผู้บ้านซอยแต่ละบอก
ไงมีจัดการเอง
<laughs> วันนี้เลยนางยันโตตุคือคือสมัยนางเนาะ
ดูไล่ดินี่
พวกบ่อยากไปนี่บัดไปแล้วบ่อยากมาเลยโรงเรียน อืม
ยังบ่ใหม่อีก
ไปภาคนี่แหละจดชื่อ
อ่าก็เขาเรียนที่เขาก็สอบ เมื่อแล้ววะ
<laughs>
จะหนองมองว่าอีก
เรียนมือไฟฟ้าเหรอ
บอกว่า แบบบอกน้ำพอนี่เจอที่จะหาเมื่อโลดเมื่อโลดนะถ้ามันมีดึงไปคนหนึ่งนะเรื่องเรื่องลูกนี้
ขอเติมเออ
อืมไปสั้นจ้ะ อืม
เจ้าได้ค่ะ เจ้าบ่ต้องซ่องเลยเจ้า
อีนางแห้งเก่งแล้วแห้ง จ้อง
นี่ออกที่บ่พี่น้อง อืม เห็นบ่มีแต่ข้าวมากหลีมันบ่ออกบัดนี้
ยังไม่อีกเนาะ บ่ไม่ก็กี่จะนั่งสอนน้องพวกเฮียนนางเนาะ ฮะ บ่สอนบ่ ยานรถเฟ่ <laughs> จะสิขี่ก็ไผซะ โห
เรียบร้อยพี่น้อง อะไรพี่น้อง เสร็จสิ้นพิธีพ่อพี่น้อง ได้อยู่ประมาณ ได้อยู่สอบหนึ่ง นี่ แต่ว่าเขาเนี่ยเขาจะเอาไปตากก่อน อะไรพี่น้องบ่มันก็สิขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง เป็นจะได้ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง และพบกันใหม่บ๊ายบาย